สวัสดีค่ะ น้ำพาลุย Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้น้ำมาอยู่ บ้านโพนสาเนาะค่ะอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะเข้ามาเบิงสวนยาสูบของคุณพ่อกันเลยค่ะพี่น้องงามคำใดเบิงเอาต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง พี่น้องตรงนี้มันเป็นเครื่องมือของพระเจ้าด้วยจ้ะมันเป็นอาชีพของเขาไปด้านนี้นี่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง นี่เป็น เป็นใบยาสูบนะคะพี่น้องเป็นใบยาสูบจ้ะ สวนใบยาสูบเด้อค่ะพี่น้อง งามค่ะ หลายแห้งจ้ะ แดดร้อนอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็อยากถ่ายทำให้เบิ่งเนาะจ้ะ หลายคักได้พี่น้องใบยาสูบ เต็มเลยพี่น้อง คือว่าเป็น สิบหรือยี่สิบไร่ก็ได้จ้ะพี่น้อง สวยแห้งงามคัก โอ้ย พี่น้องเห็นบ่คุณสุสุดลูกหูลูกตางามคักค่ะพี่น้อง ฝากช่องนี้เด้อพี่น้องน้ำพาลุย Channel ค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาฮอด จังหวัดหนองคายนะคะ อยู่ที่อำเภอท่าบ่อค่ะพี่น้องมื้อนี้ตั้งใจมาถ่ายทำ สวนยาสูบโดยตรงพี่น้องเพื่อสิอยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ ทั้งไกลทั้งไกลหรือว่าต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้องก็สิ ได้เบิ่งนะจ๊ะเขามาติดตามเด้อค่ะ น้ำพาลุย Channel ค่ะพี่น้องก็สิได้เห็นคลิป ติดๆกันหรือว่าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องสิบ่ได้พลาดเนาะ ไปเลยค่ะพี่น้อง ตรงนี้คุณพ่อเราบ่ได้ปลูกแต่สวนใบยาสูบได้ค่ะพี่น้องอันนี้คือสิแม่นใบฟักทองหรือว่าใบบักอื้อบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ ความขยันของคนอีสานพี่น้อง อันนี้สิเป็นใบกระเทียมของคุณพ่อค่ะ บางน้ำสิไทยอันให้เบิ่งว่า ความขยันของคุณพ่อเนาะจ้ะพี่น้องสองฝั่งทางค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นใบยาสูบเนาะค่ะ เป็นใบอาเอ่อเป็นใบยาสูบที่คุณพ่อเราเฮ็ดแต่ว่าสองฝั่งทางอีกฝั่งนี้สิเป็นบักทั่วเด้ค่ะ เป็นถั่วฝักยาวแล้วก็บักพริกเนาะค่ะพี่น้อง ที่คุณพ่อเราได้ ปลูกลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งสวนดาวเรืองค่ะพี่น้องตรงนี้เป็นอาชีพที่ ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดผสมผสานกันเนาะพี่น้องเนาะ มีใบยาสูบค่ะ ใบยาสูบจะมีผักชีลาวเนาะค่ะเนาะใบกระเทียม ที่คุณพ่อเราเฮ็ดผสมผสานเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นความคิดดีๆหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกทั้งยาสูบเนาะค่ะก็ได้ทั้งพืชสวนครัวไปอยู่ไปกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะสร้างรายได้ให้เฮาได้ เก็บเกี่ยวหรือว่าเฮ็ดเงินได้ทุกมื้อเนาะค่ะพอพริกนี่คุณพ่อก็เก็บทุกมื้อเด้อค่ะ เก็บคู่มื้อเก็บส่งตลาดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็พ่อได้เบิ่ง ไปนำกันนะคะพี่น้อง งานจะทายทำให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งความ อลังการของสวนยาสูบของชาวบ้านท่าบ่อนะคะ ชาวบ้านโพนสานะคะเนาะ ข้างนั้นก็สิเป็นกล้วยค่ะพี่น้อง ข้างนั้นก็สิเป็นต้นกล้วยนะคะ เป็นต้นกล้วย เป็นใบยาสูบนะคะพี่น้อง มันเป็นอันอาชีพที่เขาเจ้า เฮ็ดกันมายาวนานแล้วนะคะพี่น้องเนาะ ได้นำสิพาไปเบิ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้องติดตามมาเลยค่ะพี่น้อง พาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นสวนดาวเรืองเนาะค่ะสวนดาวเรืองที่คุณแม่เพิ่น เพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะกำลังเก็บเกี่ยวกันนะคะพี่น้อง ปลูกส่งตลาดเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนดอกดาวเรืองค่ะพี่น้อง แดดร้อนพี่น้องตอนนี้แดดร้อนร้อน งามค่ะงามเนี่ย เขาเจ้าขยันหลายพี่น้องข้างข้างน้องคายเนาะพี่น้องเนาะที่เขาเจ้าขยันคักจ้ะนี่สวนดาวเรืองนะคะ ก็จะมีต้นกล้วยเนาะค่ะพี่น้องผสมผสานกันไปเนาะ เฮ็ดเงิน รายได้ของชาวบ้านหนองคายค่ะพี่น้อง แน่นอนสุดท้ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะอันนี้คือสวนดาวเรืองนะคะพี่น้อง ดอกหนาดอกใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ย นางก็บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังเนาะค่ะ ทายทำให้พี่น้องเขาเบิ่งงามค่ะพี่น้อง ดอกดาวเรืองค่ะ แล้วสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องคุณนะ สิทายให้เบิ่ง งามค่ะ สวนดาวเรืองนะคะ พิกัดบ้านโพนสานะคะ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะเมื่อนี้ออกจากเขตอุดรมาเด้อพี่น้อง มาถ่ายทำ ก็จะได้เบิ่ง คลิปของนางค่ะกดติดตามได้พี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ